สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาชมเทศกาลงานฟักทองต่อนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ คลิปนี้เราจะเห็นฟักทองสวยๆรูปแบบต่างๆนะคะ อันนี้คือบัตรค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่คนละ 10 ยูโรค่ะ เป็นตั๋ววันนะคะ ตั๋ววันนี้สามารถชมได้ทั้งวันเลยนะคะ จนกว่าเขาจะปิดทำการนะคะ รวมทั้งเครื่องเล่นด้วยนะคะ เครื่องเล่นที่มีโซนของเครื่องเล่นด้วย แต่เราไม่ได้ไปกันนะคะ เพราะว่าพวกเราเมื่อยขาซะก่อนค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ฟักทองที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นฟักทองสายพันธุ์ต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาจากเที่ยวงานฟักทองนะคะ ที่ BLÜHENDES BAROCK นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเมือง Stuttgart นะคะ BLÜHENDES BAROCK นี้อยู่ในเมือง Ludwigsburg อีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมือง Ludwigsburg ไม่ห่างจาก Stuttgart เลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางด้วยรถไฟประมาณ 15 นาทีค่ะเพื่อนๆ งานเทศกาลฟักทองนี้นะคะ จะมีตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมถึงวันที่ 6 เดือนธันวาคมนะคะ มีประมาณ 2 เดือนกว่าเลยค่ะ เป็นช่วงเทศกาลฟักทองโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็เหมือนงานเกษตรแฟร์นะคะเพื่อนๆ แต่งานเกษตรแฟร์ที่บ้านเราจะมีสินค้าเกษตรทุกอย่างเลย แต่เกษตรที่นี่นะคะ มีแต่ฟักทองอย่างเดียวเลยนะคะ ฟักทองมีทั้งที่ทานได้และทานไม่ได้นะคะ แล้วเกษตรกรปลูกฟักทองเอาไว้ทำไมให้เปลืองดินเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยนะคะ เขาปลูกไว้เพื่อเอามาออกงานนี้โดยเฉพาะค่ะสำหรับฟักทองที่ทานไม่ได้นั้น คนเขาก็จะซื้อไปประดับบ้านประดับสวนนะคะ เป็น decoration นะคะ เป็นไม้ประดับเอาไว้ประดับให้สวยๆงามนั่นเองค่ะ ให้เพื่อนๆชมฟักทองสารพัดสายพันธุ์เลยนะคะ ที่เรารวบรวมมา มีสายพันธุ์แปลกๆมากเลยค่ะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟักทองนี่ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นพันธุ์ที่แปลกมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูเปลือกข้างนอกค่ะว่าเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นที่บ้านเรานะคะ ฟักทองพันธุ์นี้ที่เหมือนแตงโมเหมือนแตงไทยบ้านเรานะคะ เป็นฟักทอง สำหรับประดับประดาเพื่อความสวยงามแล้วพันธุ์นะคะ ชื่อพันธุ์คือสยามค่ะ มีชื่อพันธุ์แบบว่าประเทศไทยเลยนะคะ อาจจะมีแหล่งที่มาจากประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆชื่อว่าสยามนะคะ เป็นงานแห่งฟักทองจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ฟักทองหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายรูปแบบนะคะ มีสารพัดสีเลยนะคะ มีทั้งแบบลวดลาย มีทั้งสีส้มสีเหลืองสีขาวนะคะ โอ้ยแปลกประหลาดมากเลย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ฟักทองสีเขียวอันนี้นะคะ มองแวบแรกนะคะ มองผ่านๆนึกว่าเป็นลูกโกโก้ยักษ์นะคะนึกว่าผลโกโก้ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นฟักทองค่ะ
Ihr habt Glück gehabt. Waren die letzten.
Ach Quatsch.
Ja.
อันนี้ฟักทองประดับประดาสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาบอกว่าห้ามเหยียบห้ามปีนขึ้นไปนะคะ ห้ามเหยียบแล้วก็ผู้ปกครองต้องดูแลเด็กของตัวเองนะคะ
Die ist 21. Jetzt Mario, odi po nju, jebi ga.
ฟักทองพันธุ์ต่างๆนะเพื่อนๆ อันนี้ฟักทองพันธุ์มาจากสยามค่ะ บูเลเดสยาม ฟักทองหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆเขา จะระบุเป็นกระดาษข้างล่าง แล้วข้างบนเป็นรูปฟักทองนะคะ จะระบุว่าชื่อพันธุ์อะไรมาจากไหนใช้กินได้หรือกินไม่ได้ เป็นพันๆสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราถ่ายมาให้ดูแบบว่าไม่ครบนะคะ เพราะว่าถ้าครบทุกชั้นเนี่ยจะเยอะมากเลย เขาจะจัดไว้เป็นชั้นๆนะคะ วางไว้เลยแล้วก็มีชื่อบอกหมดเลยนะคะ มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ ลวดลายแปลกๆนะคะเพื่อนๆ หลากหลายเยอะมากเลยนะคะ ดูแล้วเหมือนผลไม้ ดูแล้วเหมือนโกโก้ ดูแล้วเหมือนมะละกอ ดูแล้วเหมือนแคนตาลูปนะคะ แต่จริงๆแล้วงานนี้ฟักทองล้วนๆเลยค่ะ งานแห่งฟักทองก็มีแต่ฟักทองค่ะ โอ้ ลูกนี้ไม่เคยเห็นเลย ดูสิคะเพื่อนๆ หลากหลายสายพันธุ์จริงๆเลยนะคะ สีส้มนี้เป็นฮาโลวีนค่ะ สีขาวก็มี สีเขียวก็มีหลากหลายผิวขรุขระ ผิวเรียบนะคะ แบบสวยงามแบบแปลกๆประหลาดทั้งนั้นเลยนะคะ ฟักทองค่ะ ภาพนี้ก็เอาฟักทองมาทำเป็นรูปการ์ตูนต่างๆนะคะ เอามาแกะสลักใส่แขนใส่ขาเป็นรูปการ์ตูนนะคะ เป็นฟิกัวให้ดูเป็นแปลกตาไปอีกอย่างค่ะ ฟักทองประดับประดาได้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลากหลายพันธุ์นะคะ เอาฟักทองมาประดับเป็นตัวโน้ตดนตรีนะคะเพื่อนๆ ฟักทองอันนี้เป็นรูปวิทยุนะคะเพื่อนๆ วิทยุทรานซิสเตอร์ ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นรูปร่างแปลกตาอีกอันหนึ่งนะคะ ฟักทองที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นรูปเปียโนนะคะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นสีดำตรงนั้นก็เหมือนเป็นแป้นกดนะคะ แป้นกดเป็นเสียงดนตรี แล้วสีดำข้างล่างก็เป็นตรงที่เป็นเท้าเหยียบนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเชือกล้อมรอบเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเดินเข้าไปนะคะ เดี๋ยวไปทำลายข้าวของของเขา เดี๋ยวข้าวของจะเสียหายนะคะ กว่าเขาจะทำได้เขาร้อยเขามัดเชือกมาแบบว่า มั่นคงถาวรมาก ไม่มีร่วงเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเอาสวยมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปอะไรก็ไม่ทราบค่ะมองไม่ออกเหมือนกัน เหมือนชิงช้า เหมือนหนอน เหมือนตั๊กแตน เหมือนอะไรสักอย่างนะคะ ดูภาพไม่ออกเลยค่ะ ใครดูออกช่วยบอกด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นรูปริมฝีปาก เป็นรูปลิ้นนะคะ ใช้ฟักทองหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ นะคะ เป็นรูปปากแลบลิ้นออกมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของบริเวณงานนะคะ จะเป็นร้านกาแฟนั่งดื่มกาแฟได้นะคะ ก็จะเห็นรูปร่างฟักทองต่างๆที่เขาเอามาประดับประดานะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเดินเลยไปตรงนั้นอีกจะเป็นสถานที่ของเด็กเล่นนะคะ มีนั่งเรือ มีนั่งไวกิ้ง มีราพุนเซลด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลย แต่พวกเราเดินไปไม่ถึงนะคะ พวกเราเมื่อยขาซะก่อนค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นฟิกครัวนะคะ รูปคนยืนตีกลองค่ะ สวยไหมคะ ทำจากฟักทองทั้งหมดเลยนะคะ ฟักทองเขาเอามาประดับนะคะ ห้อยไม่มีการตกเลยนะคะ เขาทำได้แน่นมากเลยนะคะ ใช้เชือกมัดใช้ลวดมัดแน่นมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เอาฟักทองมาทำเป็นรูปเห็ดค่ะ เหมือนเห็ดเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ช่วงเห็ดออกเยอะนะคะ ฟักทองเลยเป็นรูปเห็ดค่ะ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ สวยไหม ส่วนรูปอันนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นรูปเอลวิส เพรสลีย์ค่ะ เป็นรูปที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะ เป็นรูปเอลวิสยืนดีดกีตาร์นั่นเองค่ะ ทุกอย่างจากฟักทองหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปเครื่องดนตรีค่ะเพื่อนๆ ดนตรีที่ใช้เป่านะคะ ที่อันใหญ่ๆ แต่เราไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ใครทราบคอมเมนต์มาเลยค่ะ รูปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นราพุนเซลนะคะ พอเราร้องตะโกนเรียกไปราพุนเซล ราพุนเซลก็จะ ทิ้ง ผมลงมานะคะ ยาวๆเลยนะคะ
Ej.
ส่วนฟักทองอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นรูปหูฟังนะคะ เป็นหูฟังที่เราเอามาแนบหูนะคะทำได้เหมือนมากเลยค่ะ แล้วก็มีสายไฟแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ระหว่างกลางด้วยนะคะ ทุกอย่างทำจากฟักทองหมดเลยนะคะ เทศกาลฟักทองมีแต่ฟักทองค่ะ ชมภาพจากมุมสูงนะคะเพื่อนๆ ภายในบริเวณงานค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ
ขี้เกียจแล้วไงเหนื่อยแล้วไง
ก็เลยเห็นมีทางผ่านนะคะ ในบริเวณงานทั้งหมดเลยนะคะ มีหลายภาพหลายมุมเลยนะคะ อันนี้เป็นมุมจากมุมสูงนะคะ มีดอกไม้สวนสวยๆ ให้เราได้ชมกันนะคะ บริเวณกว้างใหญ่กว้างขวางมากเลยนะคะ มาเที่ยวเมือง Ludwigsburg แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยว BLÜHENDES BAROCK ค่ะ ตรงนี้นะคะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นดอกไม้ดอกกุหลาบขาวๆสวยตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณด้านหน้าของบริเวณงานเลยนะคะ เป็นบริเวณทางเข้า แต่เราเอามาไว้เกือบท้ายๆคลิปนะคะ เพราะว่าพวกเราเดินกลับมานะคะ เดินย้อนกลับมาก็จะผ่านตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูดอกไม้ดอกกุหลาบสีขาว สวยสดงดงามบานสะพรั่งนะคะ พลิ้วไหวไปตามแรงลมเลยค่ะ ชมภาพวิวแบบพาโนรามาเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าต้นไม้อยู่มุมนู้นนะคะ จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ให้เห็นยาวๆรอบๆด้านหน้าเลยนะคะ